อ่าอนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ไปไหม อนุสาวรีย์ไปพี่ขึ้นเลยขึ้นเลยเอ้ยอย่าขวางคนทำมาหากินเฮ้ยอ่า อืม อ่าก็ขอกราบไหว้ทุกท่านเลยฮะตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่สิบแปดนะฮะกับ Assassin's Creed Syndicate ผมไม่ได้มาเล่น side mission หรือ mission หลักอะไรทั้งนั้นเราจะมาเที่ยวกันนี่ดูบรรยากาศสองข้างทางก่อนปีหนึ่งแปดหกแปดนะฮะเท่าที่จำได้โอ้โห ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจากใช้แรงสัตว์มาเป็นเครื่องจักรนี่นี่เราอยู่กันในรถไฟรถไฟไอ้น้ำอ่าเดี๋ยวขอเดินไปข้างหน้าก่อนจะไปคุยกับกัปตันแป๊บหนึ่งกว่าจะมาถึงนี่ก็นานใช้ได้เหมือนกันนะนี่คือหัวรถจักรพลังไอน้ำที่ใช้ถ่านหินในการเผาไหม้มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงสี่ไมล์ต่อชั่วโมงเลยสมัยนั้นถือว่าไวมากตอนนี้กัปตันขับก็เหมือนจะวุ่นๆมากหวังว่าเราจะไม่กวนเขามากมายนะอือหือไม่มากพ่อมึงดิอือหือเอาเป็นว่าเราจะติดรถไฟขบวนสายนี้เพื่อไปลงสถานีที่ลอนดอนเพื่อที่จะเที่ยวที่นี่กันนะครับยังไงก็รอสักครู่เดี๋ยวก็ถึง อ่าใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบ นาทีเราก็ถึงสถานีลอนดอนจนได้ซึ่งเป็นสถานีหลักของเมืองลอนดอนซึ่งสร้างเสร็จและเปิดให้ใช้ในปี หนึ่งแปดห้าสอง ซึ่งทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่นะสำหรับสถานีนี้หมายถึงปี สองพันสิบหก นะเอาล่ะโอเคต่อจากสถานีสายนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นต่อ เดินเลาะชานเมืองมาสักพักเราก็จะถึงสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของลอนดอนเลยฮะจัตุรัสทราฟังกาก็ตามชื่อคือเป็นอนุสรณ์สถานที่ทำให้รำลึกถึงผู้เสียสละในสงครามยุทธการทราฟังกานะฮะหนึ่งในสงครามของนโปเลียนที่อังกฤษเขาไปตีกับฝรั่งเศสในปีคศหนึ่งแปดศูนย์ห้านี่รูปปั้นทรงม้าตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นพระเจ้าจอร์จที่สี่เท่าที่ค้นดูฮะที่เขาชอบพูดโอ้พระเจ้าจอร์จอ่าไม่เกี่ยวกันหรอกผมแค่อยากพูดเฉยๆเรามาดูทางนี้ดีกว่าผมไม่รู้ว่ามันจะบาปหรือเปล่านะสำหรับการปีนขึ้นไปบนเสาแบบเนี้ยตัวเกมเขาก็บังคับให้ปีนด้วยนะเพื่อไปเปิดแมปข้างบนนี่มาถึงจนได้ รูปปั้นท่านผู้นี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าใครนะว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอ่าผู้ที่คิดค้นเอ้ยผู้ที่คิดค้นทุยผู้ที่ค้นพบทวีปอเมริกาแต่ที่จริงแล้วท่านผู้นี้มีนามว่าพลเรือเอกเนลสันไม่ใช่ลุงเนลสันนะไอ้นี่คนละคนกันซึ่งเขาได้นำทัพของอังกฤษเนี่ยบุกตีฝรั่งเศสจนได้รับชัยชนะเลยแต่เขาได้เสียชีวิตในสงครามครั้งนั้นเขาเลยทำการสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านพลเรือเอกเนลสันให้ให้รุ่นลูกรุ่นหลังเขาได้รำลึกถึงส่วนพื้นที่ที่นี่ก็เวลามีงานสำคัญงานเอ็กโปงานลดราคางานฉลองอะไรเขาก็จะมาจัดที่นี่เพราะบริเวณจะกว้างมากจากยอดตรงนี้เราจะเห็นอ่าบิ๊กเบนหอนาฬิกาชื่อดังของลอนดอนซึ่งไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนโอเคสำหรับจัตุรัสทราฟังกาเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อเลย ว่าแต่ลงไงวะเนี่ย โอ้แม่งสูงชิบหาย โอเค ค่อยๆลงแล้วกัน มาถึงก็ฝนตกอีกโอ้ แต่เราก็มาถึงจนได้ครับกับที่นี่ ที่ไหนวะ มุมกล้องแพลนไม่ทัน อ่า มหาวิหารเซนต์พอลไอ้รถม้าเฮียอื้อหือโอเคครับ มหาวิหารเซนต์พอลใครมาทัวร์เมืองลอนดอนนี่ไม่มาที่นี่ไม่ได้ ถือว่ามาไม่ถึงกันเลย เป็นโบสถ์ที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่มาก สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด กันเลยทีเดียว เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร อ๋อนัวงานเข้า เป็นสถานที่ที่ไว้ประกอบพิธีต่างๆที่สำคัญมากมายทีเดียวอย่างเช่น พิธีอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วก็เจ้าฟ้าชายชาลส์ก็ถูกจัดขึ้นที่นี่แล้วก็พิธีงานศพต่างๆ ศพของบุคคลสำคัญก็จะถูกเก็บไว้ที่นี่แหละฮะ ตรงนี้ก็รูปปั้นของพระแม่อะไรสักอย่างผมหาไม่เจอ เราไปดูข้างในกันดีกว่าว่าสถาปัตยกรรมเขา โอ อาร์ ขนาดไหน โอเค เข้าไปแป๊บหนึ่ง คือเอ่อคือเกมเขาทำมาให้เข้าไม่ได้ เราก็เข้าไม่ได้แหละ เราไปดูข้างบนกันดีกว่า อ่า ตอนนี้เรากำลังจะปีนขึ้นสู่ยอดโบสถ์ของวิหารเซนต์พอล ซึ่งมีความสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมตร จัดว่าสูงเป็นอาคารที่สูงที่สุดในเมืองลอนดอนแล้ว ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเป็นบิ๊กเบนที่สูงที่สุดในลอนดอน เรามาดูวิวของเขาดีกว่า ว่ากันว่าโบสถ์ที่นี่สามารถมองได้จากทุกมุมเมืองเลย จะเห็นโบสถ์นี้แน่นอน นี่คือยอดของมหาวิหารเซนต์พอลครับผม อืม โออาอลังการเหลือเกิน เราจะเห็นเลยว่ายุคของการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี่มันบูมขนาดไหน ดูควันขโมงโฉงเฉงเลย ทำโรงงานกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคสำหรับมหาวิหารเซนต์พอลครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันที่อื่นต่อ หาทางลงแป๊บ ประเทศอังกฤษมีการใช้รถม้ามาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด แล้ว โดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศกรีก โดยที่ผมนั่งตอนนี้คือรถม้าที่มีแรงขับเคลื่อนถึง หนึ่ง แรงม้าด้วยกัน แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่เราจะพูดถึงตอนนี้ สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือสถานที่ใหม่ที่เรามาเที่ยวกันนั่นเอง ถ้าจะถามว่าที่ไหนขอแพลนกล้องแป๊บหนึ่ง ที่นี่มีชื่อว่าพระราชวังบักกิงแฮม หรือเดิมชื่อว่าคฤหาสน์บักกิงแฮมนั่นเอง แล้วแล้วนี่ดีใจอะไรกันเนี่ย แหมได้ออกกล้องหรือไงแหมคลิปผมไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นไม่ต้องดีใจ อ่ะ เข้าเรื่องกันต่อ พระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษนะฮะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด เลย และถูกบูรณะและต่อเติมเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นพระราชวังที่กว้างใหญ่มาก ว่ากันว่ามีห้องถึง เจ็ดร้อย ห้องเลยทีเดียว และนี่คือทหารรักษาพระองค์ประจำพระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งเขามีระเบียบวินัยสูงมาก ทุกวันนี้เขาก็ยังแต่งตัวกันอย่างนี้นะ หลายคนอาจจะคุ้นจากฝากล่องคุกกี้อาร์เซนอลไม่ก็อิมพีเรียลนี่แหละ สองอย่างนี้เลย ปัจจุบันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนมากมายเข้ามาเที่ยวทั่วโลกนะครับ แต่ว่าในเกมเสือกเข้าไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามเนี่ยผมต้องแอบเข้าไป คือโดนทหารยิงตายมาสองรอบแล้วเจ็บไม่จำจริงๆอ่าตอนนี้เราก็มาถึงยอดเสาของพระราชวังบักกิงแฮมซึ่งจะเป็นยอดธงที่บ่งบอกเอ่อบ่งบอกว่าพระราชินีประทับอยู่หรือเปล่าโดยดูจากเสาต้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยถ้ามีธงอยู่แสดงว่าพระราชินีประทับอยู่ที่นี่ แต่ว่าไม่มีไง ผมก็เลยมายืนได้อย่างสบายใจโหสบายใจบ้าทหารแอบทหารขึ้นมาเนี่ย ส่วนทางด้านขวานี้เป็นสวนของพระราชวังนามว่าสวนเจมส์ปาร์ค น่าจะเป็นชื่อผู้สร้าง อาจจะเป็นญาติห่างๆกับ JUST PARK ก็ได้ผมว่าอย่างนั้นนะ โอ้ ผมว่าไปดูที่อื่นกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แม่น้ำเทม แม่น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองลอนดอน ซึ่งมีการคมนาคมของเรือต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ความยาวของแม่น้ำก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรถึงทะเล อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในเรือที่บรรทุกถ่านจำนวนมาก เพราะว่าตอนนี้เป็นยุคของเครื่องจักรไอน้ำ steampunk นั่นเอง ดูข้างหลังกันสิ นั่นที่เป็นกองไม่ใช่ทรายไม่ใช่เกลือไม่ใช่อะไรทั้งนั้นถ่านทั้งนั้นเลย ซึ่งมีความมีค่ามากในยุคนี้ ผมติดเรือลำนี้ไปเพื่อที่จะไป อ่า หอนาฬิกาบิ๊กเบน เห็นอยู่ตรงนั้น เห็นหรือเปล่า โอ้แม่งควันเรือบังอีกพ่อมึงไอสัตว์ พอใกล้ถึงตัวหอนาฬิกาแล้ว ผมก็ต้องหาทางที่จะ ขึ้นฝั่งให้ได้ ต้องขอบคุณเรือลำนี้จริงๆที่พาผมมา ที่จริงผมแอบขึ้นมาไง เป็นๆขอทางหน่อยเดี๋ยวคลิปยาว โอ้ชิบหาย กูชนคนจมน้ำเว้ย เฮ้ย อ่า คุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ น่า เสียงผมตดเองฮะ นี่คือเสียงนาฬิกาที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วในศตวรรษที่ สิบแปด ด้วยความสูงระดับนี้ ผมไม่อยากจะเงยคอขึ้นไปคอมันจะพับเอา ผมว่าเราน่าจะปีนขึ้นไปดูหน้าปัดชัดๆกันเลยดีกว่า โอเคมะอ่ะ อ่า นี่คือหน้าปัดนาฬิกาที่ใหญ่ ถือว่าใหญ่สุดในศตวรรษนั้นคือใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเออตีสองกว่าๆ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบ่ายสองหรือตีสอง มันเหมือนกึ่งกลางวันกลางคืนฝนตกมั้ง แล้วดูวิวทิวทัศน์รอบๆนี่คุณจะเห็นโบสถ์ข้างๆด้วย ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ชื่อว่าเออน่าจะอ่านว่า Westminster Abbey อ่า ตรงหอคอยคู่กู้พิภพตรงนั้นใช่เลย เป็นโบสถ์เก่าแก่ที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญต่างๆ ก่อนที่วิหารเซนต์พอลจะถูกสร้างขึ้น บางคนรวมทั้งผมด้วยเนี่ยคิดว่าบิ๊กเบนคือชื่อของนาฬิกาที่ติดอยู่บนหอคอยนี้ แต่ที่จริงเป็นชื่อของระฆังที่อยู่ภายใน ซึ่งใหญ่ที่สุดเลย มีน้ำหนักถึง สิบสาม ตันด้วยกัน ตรงนี้เป็นวิวที่สามารถ กระโดดลงไปได้ ซึ่งคนธรรมดานี่กระโดดลงไม่ได้แน่นอน แต่สำหรับแม่สาวอินวี่คนนี้ฮะ บอกได้เลยว่า สบายมาก โม้ชิบหาย โอเค ตอนนี้เราก็เที่ยวกันมาสี่ที่แล้ว ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายที่ผมจะพาไป ตอนนี้ รอแท็กซี่แป๊บนึงก่อน โอเค ตอนนี้เรามาถึงสถานที่สุดท้ายกันแล้ว เรียกกันว่า Bank of England นะฮะ ธนาคารกลางของอังกฤษ ถูกก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับ แล้วก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลย เรียกได้ว่าประชาชนของเขาเนี่ยอดออมกันมาประมาณ สามร้อย ปีกันแล้ว ดูการก่อสร้างสถาปัตยกรรมบาโรกผสมกับความคลาสสิกก็จะได้เป็นอาคารที่ดูสวยงามหรูหรา เอ่อ เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมขึ้นมาที่ด้านบนของตัวอาคารซึ่งไม่ได้สูงอะไรมากมาย แต่ว่าก็มีวิวที่สวยงามไม่แพ้ตัวอาคารอื่นเลย นี่ขึ้นไปให้ดู อ่า รอบๆก็จะเป็นตึกรางบ้านช่องที่ชาวบ้านเขาอยู่ แล้วก็ยังมีเห็นโรงงานได้ทั่วๆไป หมอกควันขโมงเหลือเกิน โอ้ คนยุคนั้นไม่เป็นโรคปอดตายกันหมดเลยเลย โอเค ถือว่ามีเท่านี้สำหรับธนาคารอังกฤษนะครับ อ่า โอเค ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับทริปเที่ยวลอนดอนในครั้งนี้ ซึ่งที่ที่ผมพาไปเนี่ยก็ยังไม่หมดหรอก ยังมีอีกหลายที่ ท่านที่มีเกมนี้อยู่ในครอบครองก็สามารถไปแวะชมได้เลยนะครับ เขามีสถานที่ mark ในแผนที่เรียบร้อยเลย ถือว่าเล่นเกมแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ไปในตัว อ่า สำหรับคลิปนี้คงมีเรื่องให้พูดเพียงเท่านี้ อ่า ยืดยาวมาพอสมควร ผมก็ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ายังมีอีกนะ